ถ้าเขาไม่รักทำยังไงดี สามข้อง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ ข้อหนึ่ง เราต้องเข้าใจก่อนว่าความรักเนี่ยมันไม่เท่ากัน ไม่ว่าความรักของแต่ละคนแต่ละคู่จะเป็นยังไงนะคะ มันจะต้องมีความเสมอภาคกันในเรื่องของความรักความเข้าใจความใส่ใจ ถ้าหากมีตรงนี้ไม่เท่ากันแล้ว แสดงว่าน้องทั้งสองคนยังรักกันไม่พอ ข้อสองก็คือการ move on ดึงสติค่ะ หาอะไรทำ กิจกรรมที่เราเคยชื่นชอบ หา passion ความหลงใหลของตัวเอง ใส่ใจรายละเอียดตรงนั้นลงไป พี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองเห็นต้นไม้ใบหญ้าสวยขึ้นมาบ้างนะคะ ตั้งแต่เรารู้สึกเอาใจออกมาจากเขา ข้อสามก็คือง่ายๆค่ะ ไม่ต้องปิดตัวเอง กิจกรรมอะไรที่เราทำแล้ว เราไปเจอคนที่มีความชอบคล้ายคลึงกัน มีรสนิยมแบบเดียวกัน ลองคุยกันดูค่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นตัวจริงของเราก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่เมื่อไหร่ เราก็แค่ move on ไปต่อ แค่นี้ก็จบนะคะ